เอาละกลับมาตามต่อครับผม คราวนี้มาดูที่เทกันหน่อยครับ มาดูรถหล่อเทดินกันหน่อย รถหล่อของ โซน ศรีสะเกษครับ วันนี้ที่ตำบลห้วยตามอนอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับเราดู การขุดดินของ ทีมงานแล้ว3 คัน 3 หนุ่มหล่อ วันนี้มาดู ที่เทกันหน่อย อ้าวลื่นลื่นลื่น ล้อลอย ล้อลอยครับ เรียบร้อย ผมเอาไว้น้ำฝานขั้นเมกาเด้อเอาไว้4 แผ่นนะแจกกัน
ขอบคุณหลายๆครับ
มาอีกบ่นี่
ไม่ครับ
ไปแล้วครับ คันนี้จากโอร้านกำนันสดครับดาบเจม ฮีโน่สีส้ม ธงแดงครับส่งสัญญาณว่าอันตรายครับ ตรงนี้จะเป็นท่อน้ำ รอยน้ำกัดเซาะครับผม นี่เอาดินมาถมตรงที่น้ำกัดเซาะ นี่ก่อนที่จะถนนจะขาดครับ ทีมงานอยู่ฝั่งนี้ เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำหรอบ่ครับ เขางามบ่ปีนี้
งามหยา
<laughs> มีแต่หญ้าบ่
ครับงามหญ้า เขาบอกให้งามแล้วงามหญ้า
ตรงนี้น้ำมันมาแรงแล้วก็มันกัดเซาะบ่ครับนี่
ถูกต้องเลย
ถนนเกือบขาดเนาะ
น้ำมาฟองเดียวเลย
ถมทั้งหมดเลยป่ะครับ อ๋อ
งบประมาณ
อันนี้รอให้หน่วยงานเขามาแก้ไข ดินตรงนี้หายไปหมดเลยครับ ไปอยู่ข้างล่างหมดเลย มาแล้วคันที่สองมาแล้วครับ เมกา500รับบัตรรับตั๋วครับ
ตัวน้อยเด้อ แตกเลยยังอ่ะกระต้อยนะ อ๋อนะ วันนี้เราจะไป
อยู่นี่เหลืออีกเที่ยวหนึ่ง เสียงนายหน้าคุยกันเป็นภาษาเขมร เหลืออีกหนึ่งเที่ยวครับ ก็คันสุดท้ายพอดี ไปแล้ว อ้าวตัวแรงประจำทีมงานมาแล้วครับ คันสุดท้ายคันที่3ของทีมงาน มาแล้ว คันนี้ แอร์ธรรมชาติครับ จอดแล้วหมดแล้ว พักเที่ยง อ๋อ ขับรถไถเองอีก <laughs> นอกจากเราจะเห็น
มาคนเดียวครับ
ฮะ
มาคนเดียว
มากับแฟนครับ นอกจาก
สองคันเดี๋ยวกลางหมู่บ้านเดี๋ยวให้หมอเนี่ยไปโทรคุยกับพ่ออีรักแล้วกับเล่เรา ไปสองเที่ยวแต่ละเดี๋ยวก็มีจะไป
อ๋อมาอีกแล้วคันหนึ่ง ฮีโน่มาแล้ว นี่นอกจากเราจะเห็นบทบาทของทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับ6ล้อเอง ขับแมคโครเอง แล้วก็อีกหนึ่งหน้าที่ครับผม ขับรถไถเองครับ
ขับรถไถและแมคโครด้วยนี่
<laughs> ขับสามยี่ห้อเลย
<laughs> รับเมา
รถไถคูโบต้า LC 708ครับผม โอ้อาเซียนี่สุดยอดเลย ขับรถแบคโฮขุดดินใส่ดำ ขับรถดำมาเท เสร็จ ลงมาขับรถไถต่ออีก แม่สุดยอดจริงๆครับ อ่ะก็เป็นหน้าที่ของอาเซีย นะครับให้กำลังใจกันต่อไป ส่วนผมคงจะต้องลาไปก่อนนะครับผม คงจะต้องเดินทางต่อ นี่6ล้อ 6ล้อแบ็คโฮรถไถ เผลอๆขับเทรลเลอร์บรรทุกแบ็คโฮเองด้วยนะนี่ สุดยอดเลยครับ เอาเป็นแบบอย่างนะครับ ขยันเท่านั้น ที่อยู่ได้ ถ้าขี้เกียจแล้วอดตาย ลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ครับ ฝากกดติดตาม ฝากทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะครับ สวัสดีครับ